วันนี้เราก็จะมารีวิวจินหรือว่าจินโชอิจิโระจากทีมไคนันตัวยิงสามแต้มสุดโหดไปชมคลิปกันเลยครับ Let's go
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะ โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวจินหรือว่าจิน อิโรอิชิโระจากทีมไคนันนะครับ ก็จินเป็นหน้าตาไงก็จะเป็น แบบนี้แหละครับ ก็ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็จะเห็น status ทางด้านซ้ายมือที่ค่อนข้างที่จะ เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ว่า status ตรงนี้เนี่ยก็คือบุกวงนอกแบบโคตรตันครับ คือเป็น บุกวงนอกคือสุดแล้วอ่ะเออแล้วก็มีฝ่าลุยนิดหน่อยครับ แล้วก็มีออกมาใต้แป้นแล้วก็ตั้งรับเนี่ยนิดนึงครับ แต่ว่าบุกวงนอกเนี่ยคือโคตรพ่อโคตรแม่แบบบุกเลยครับ แล้วก็ไปชม status ข้างในกันก่อนเลยครับ โอเคครับ เข้ามาใน status ข้างในแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า check shot หรือว่า ชูตใต้แป้นเนี่ยเก้าสิบเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ต่อมาก็คือชูตกลางครับหนึ่งร้อยครับ โอ้โห ชูตกลางเนี่ยเยอะมากครับหนึ่งร้อยแต่ที่เยอะกว่านั้นก็คือสามแต้มครับ หนึ่งร้อยยี่สิบคือมึงจะเอาแบบ ยิงสามแต้มได้แบบได้แบบโคตรเก่งครับ แต่ว่าใช่ว่าจะมีข้อดี เสมอไปครับ เดี๋ยวเรารับชมไปเรื่อยว่ามีข้อเสียอะไรบ้าง มีข้อดีอะไรบ้าง โอเค แล้วก็ต่อมาเลยครับ คือ dunk ครับเก้าสิบเอ็ดคือ จะบอกไงดีอะท่านผู้ชม คือมัน dunk dunk ก็ได้ครับ ชูตใต้แป้นได้คือแบบ คือ ไอ้เหี้ยคือมันเก่งเก่งจริงๆครับ ดูจาก status นะ ต่อมาคือ layup ครับ ผมงงมากเลย มึง layup โคตรน้อย ทั้งทั้งที่มึง ชูตใต้แป้นเก้าสิบ ชูตกลางหนึ่งร้อย สามแต้มหนึ่งร้อยยี่สิบ dunk เก้าสิบเอ็ด แต่มึง layup หกสิบสอง คือ ถ้ามึงมีตรงนี้นะ กูบอกเลย โคตรเก่ง <laughs> โอเค status โจมตีเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาก็คือ status ทั่วไปครับ ก็คือคุมเกมเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ พลังเนี่ยหกสิบเก้าก็ถือว่าเออน้อยนะ ผมว่าพลังน้อย การรบกวนเนี่ยเจ็ดสิบสองอันนี้เลยคือข้อเสียหนึ่งอย่างนะนะอืมการรบกวนเนี่ยถ้ามันมีเยอะจะดีมาก เพราะว่ามันเป็นตัวชุดใต้แป้นวงนอกไงท่านผู้ชม เออ ถ้าเกิดมันมีเยอะเนี่ยจะดีมากครับ ต่อมาก็คือจำครับเจ็ดสิบเพื่อถ้าเกิดข้อเสียอันที่สองก็คือจำครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการชูสามแต้มเนี่ย ถ้าเกิดเรายิ่งโดดสูงเนี่ย เราก็จะพ้นบล็อกครับ แล้วถ้าเกิดเราพ้นบล็อกก็มีโอกาสลงมากขึ้นเรื่อยๆครับ ต่อมาคือการวิ่งครับเจ็ดสิบเจ็ดก็ ถือว่าเออไม่ได้ช้ามากครับ ต่อมาคือเลี้ยงบอลครับหกสิบเก้าก็ เออก็ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี โอเค status ทั่วไปจะประมาณนี้ครับ ต่อมาก็คือ status ตั้งรับครับ การ rebound เนี่ย แปดสิบหก ครับ ก็ถือว่าเอ่อพอถูๆไถๆได้ครับ ต่อมาก็คือบล็อกครับ แปดสิบ ก็คือน้อยน้อยอยู่นะอืมผมว่ามันน้อยอยู่นะ ต่อมาก็คือรบกวนครับ อันนี้ก็คือข้อดีหนึ่งอย่างก็คือรบกวนครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นวงนอกเนี่ย แน่นอนเราอาจจะเจอมิสซิ หรือว่าเจอเอ่อตัวพวกอื่นที่ชูตสามแต้มได้หรือว่าชูตแถวแถววงนอกเนี่ยเราก็สามารถรบกวนได้ดีเลยนะอืมต่อมาก็คือ steal ครับ ก็ห้าสิบเอ้เจ็ดสิบเอ็ดห้าสิบมาแต่ไหนเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดครับ ก็คือโอเคพอสมควรเลยนะอืมก็เดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราไปดูที่เอ่อชุดไอเสื้อกันก่อนเลยว่ามีเสื้ออะไรบ้างครับ เสื้อเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อืมก็น่าจะบวกอ่ะสามแต้มหรือเปล่าสามแต้มหรือว่าจำอันนี้ไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าสามแต้มบวกสามนะเออสองชุดนี้เนี่ยก็มีสี่ชุดครับ ต่อมาคือดูที่สามพันครับ ก็จะมีพวกนี้เลย ก็ถ้าเกิดตอนนี้เข้าไปเนี่ย ผมก็คิดว่าสามพันเนี่ยอาจจะรออีกนานครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะเข้าช้านะต่อมาเนี่ยเราก็จะไปดูวิธีรับครับ ก็วิธีรับมีวิธีเดียวครับ คือมาหมุนวงล้อตรงนี้นะ อืม มาหมุนตรงล้อตรงนี้เห็นไหมมันจะได้ตรงนี้นะครับ ใช้เอ่อเท่าไหร่อะไรหนึ่งอันครับหนึ่งอันแรกนะ ใช้หนึ่งอันแรกครับ อืมใช้คิตตันตำนานเนี่ยหนึ่งอันแรกครับ โอเค ต่อมาเนี่ยเราไปดูอ่า skill กันก่อนเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะ โอเค เรามาดูที่ skill แรกเลยครับ อืมก็จะเป็นการชูตแต้มแบบเอชูตสามแต้มแบบธรรมดาครับ แต่วงตรงนี้ที่เพิ่มมาเนี่ย ผมคิดว่าอ่ามันอาจจะเพิ่มอัตราชูตลงนะ ถ้าเกิดเรามาชูตอีกครั้งนึงในวงตรงนี้เนี่ย มันก็จะเพิ่มให้เราเนี่ยชูตเอ่อลงมากขึ้นนะครับ โอเค ต่อมาเลยครับ ก็จะเป็นการชูตระยะไกลครับ ที่แบบว่าไกลเหี้ยเหี้ยครับคำหยาบนิดนึงครับ คือไกลมากครับ คือครึ่งสนามเลยนะเนี่ย จะเป็นการเออโดดแบบสูงพอสมควรเลยนะ แล้วก็ชูตลูกนี้ลงไปครับ อืม ต่อมาเลยครับ ก็จะเป็นการเอ่อรับบอลจากเพื่อนแล้วชูตทันทีครับเอ่อถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกภาพโคงเละเอ่อรับบอลชูตแบบรวดเร็วอ่ะเออจะแบบนั้นเลยครับ เป๊ะเลยครับ จะแบบนั้นเลยนะ เนี่ย เออ ก็รับปุ๊บแต่ชูตลงไป แต่อันนี้มันเป็นชูตวงนอกสามแต้มไงแต่ของโคงเละเนี่ยเป็นสองแต้มครับ โอเค ต่อมาเลยครับ โอ้ก็จะเป็นการเอ่อโยกหนีผู้ต่อสู้นะอืมแล้วก็ชูตลงไปแล้วก็จะเออถ้าเกิดเราชูตเข้าเนี่ย ลูกต่อมาเนี่ย เราก็จะเพิ่มอัตราชูตเข้าในวงที่เราเคยชูตไปรอบที่แล้วครับ อืมก็จะถือว่าใช้ได้ครับ ต่อมาเลยครับ ก็จะเป็นอ่าส่งบอลครับ skill ส่งบอลธรรมดาเนี่ยนะอืม skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เรามาดูที่ ulti เลยครับ เอา ulti เป็น ulti สามแต้มนะอืม ถ้าเกิดให้เทียบว่าเออมิซึอิเนี่ย มิซึอิเนี่ยเออมันมันเพิ่มอ่ะอัตราลงใช่ไหมมันจะเข้าสู่โหมดแบบโหมด เอ็ม วี พี โหมดเก่งมันอะ แล้วก็ถ้าเทียบอันนี้ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นอ่ะชูดแบบสามแต้มเลยทีเดียวถ้า ให้ผมเทียบนะผมคิดว่าของมิแบบมิซึอิดีกว่านะเพราะว่าอันนี้มันชูดได้แบบ เออยังไงรอบเดียวอ่ะแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะโดนบล็อกหรือเปล่าแต่ว่าของมิซึอิเนี่ย มันชูดได้หลายรอบแล้วถึงแม้มันจะโดนบล็อกแต่มันก็จะมีโอกาสชูดอีกเรื่อยๆครับแต่ว่าแล้วมิซึอิเนี่ยต้องใช้ rune ด้วยนะครับแต่อันนี้เนี่ยคือแบบชูดเลยทีเดียวก็อาจจะดีก็ได้ครับสำหรับใครบางคนแต่ส่วนตัวผมผมคิดว่า เอ่อ ulti ของมิซึอิเนี่ยค่อนข้างดีกว่านิดนึงครับ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ย ไปดูที่พรสวรรค์กันเลยครับ โอเคพรสวรรค์เนี่ยเอ่อ ulti เนี่ยก็จะมีแค่ท่าเดียวครับ อืมท่านี้เลยนะ เนี่ย ก็เป็นท่า ulti ที่เราเห็นไปรอบที่แล้วเออก็มีท่าเดียวนะครับ ก็ต่อมาเลยครับมาดูที่ skill ต่อมาเลยครับ skill แรกเนี่ยจะมีสามท่านะครับเรามาดูกันนี่ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็ชุดเอ่อชุดธรรมดาลงไปครับแล้วก็มีวงให้เอ่อถ้าเกิดเรากลับมาชุดที่เดิมเนี่ยมันจะชุดได้แม่นขึ้นครับอืมเรามาดูที่ท่าต่อมาเลยครับ เหมือนกันนะผมคิดว่าอืมอันนี้เหมือนกันนะแค่มันเพิ่มตรงนี้เนี่ย เออน่าจะ ถ้า เดี๋ยวผมจะแปลเอ้ถ้าแปลไทยมาเนี่ยน่าจะเป็นอ่ะ การชุดเอ่อ แม่นขึ้นแล้วก็จำ แม่นขึ้นนะครับหรือไม่ก็ ไอการรบกวนเนี่ย นะครับน้อยลงเออผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับโอเคเรามาดูท่าต่อมาอันนี้ก็บวกเหมือนกันครับแล้วก็บวกเยอะขึ้นกว่าเดิมครับเออก็ใครเนี่ยไปแปลภาษาดูได้ครับว่ามันบวกยังไงผมไม่อยากแปลให้ดูนะเผื่อแบบมันผิดพลาดนะครับอืม เออเผื่อมันผิดพลาดผมก็กลัวเนาะโอเคท่าแรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับน่าจะเพิ่มแบบเออแบบ ชูสามแต้มแบบดีขึ้นสูงขึ้นการรบกวนน้อยลงอะไรน่าจะใช่นะครับอืม โอเคท่าต่อมาก็มี สองท่าครับ skill นี้มีสองท่านะ โอ้ skill ปล่อยไกลครับชุดไกลไกลเหี้ยครับคือไกลจริงๆนะเออเนี่ย ไกลไม่ไกลก็ดูแล้วกันครับครึ่งสนามเนี่ยเออ ไกลมากเลยครับแล้วก็โดดสูงขึ้นด้วยนะโอเคอันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้เออจะเป็นการแบบหลอกเออหลอกชุดอ่ะเออเหมือนเราจะชุดแต่เออจริงๆแล้วหลอกแล้วก็ไปชุดเลยทันทีครับคือเรากดแบบปึ๊กทีเดียวน่ะเออมันจะหลอกแล้วก็ชุดเลยไม่ต้องกดแบบหลายทีกดทีเดียวเลยนะโอเคท่าต่อมาไอ้ skill นี้ก็จะมีสองท่านะครับโอเค skill ต่อมาเลยครับ ก็จะมีสองท่าเหมือนกันครับ โอ้เป็นการรับบอลแล้วก็ชูดชูดรวดเร็วครับเออถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็นึกภาพโคงเล่นะชูดรวดเร็วแบบนั้นเลยแต่อันนี้เป็นสามแต้มแต่ของโคงเล่มันเป็นสองแต้มโอเคต่อมาเลยครับ ก็เหมือนกันครับ แต่อันนี้อ่ะไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไร เพื่อนส่งปุ๊บชู้ตเลย เออ ง่ายๆดี ส่งมาไอ้แบบเราเรียกบอลเฮ้ยเพื่อนส่งมากูชู้ตเองเออจบแค่นั้นแหละครับ เออ โอเค skill นี้ก็มีสองท่าครับ ก็คือ skill ชู้ตรวดเร็วสามแต้มนั่นเองครับ ต่อมาเลยครับ อันนี้จะมีสามท่านะ skill นี้จะมีสามท่านะครับ เรามาดูเอ่อท่าแรกกันเลยครับ อ๋อ เป็นการเอ่อโยกมาทางขวาแล้วก็ชู้ตลงไปแบบนิ่มๆครับ อืม มีการแบบย่อย่อชู้ตด้วยนะแบบยืนชู้ตธรรมดามันไม่เข้าไง ต้องย่อ ต่อมาเลยครับ แน่อันแน่เล่นลิ้นไง ไอ้นี่มันเล่นลิ้นเก่ง ดูครับ เนี่ยเหมือนมันจะแบบเคลี้ยงส่งบอลให้ผู้ต่อสู้ครับ เอยให้ทีมเรานะไม่ใช่ผู้ต่อสู้ แต่มันเป็นการหลอกนั่นเองครับ อืม เนี่ยหลอกมาหลอกชู้ตเลย โอเค ต่อมาเลยครับ อ๋อ อันนี้ง่ายๆเหมือนกันครับ อันนี้แบบ เนี่ยเหมือนเราเหมือนเหมือนเหมือนรอบแรกเลยท่าแรกที่เราบอกไปนะครับ แต่อันนี้มีวงวงขึ้นมาให้เราอะชูตแม่นขึ้นนะครับ ครั้งต่อไปนะ โอเค skill นี้ก็จะมีสามท่ามีประมาณนี้ครับ ต่อมาเลย ก็ skill นี้ก็จะมีสามท่าเหมือนกันครับ โอเค เป็นการอะไรส่งบอลนะ ส่งบอลเออ ส่งแบบหันหน้าหนีอ่ะเออ เคยเห็นนักบอลไหมแบบส่งแอคไง คือจะคือจะโชว์แอคไง แบบไม่ต้องแบบหันหน้าใส่ คือแบบหันหน้าหนีแล้วก็ส่ง โชว์แอคในบาสไง เออ ต่อมาเลยครับ อ๋อ นี่ อันนี้ อันท่าที่เหลือในแอค อันนี้แอคก็เยอะครับเนี่ย เออ เพื่อนฮัลโหลส่งบอลมาเดี๋ยวกูส่งคืน <laughs> อันนี้ยิ่งหันหลังใส่เลย เออ อันนี้คือแบบโคตรเท่ครับ โอเค ต่อมาเลย เออ อันนี้หันหน้าใส่ครับ เออ อันนี้ไม่แอค อันนี้ไม่แอค หันหน้าใส่ธรรมดานะ เออ อันนี้หันหน้าใส่ธรรมดาครับ โอเค skill ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็บอลสวรรค์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็อาจจะอธิบายเอ่อไม่ดีหรือว่าอะไรก็ขอทานอภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับ เออ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันครับ อืม ก็สรุปกันเลยนะครับ ข้อดีตัวนี้ก็คือ เด่นเรื่องชูตสามแต้ม ชูตกลางครับ ก็ง่ายๆเลยคือเด่นเรื่องทำแต้มครับ แต่ข้อเสียเนี่ยคือมันต้องมีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยช่วยเยอะมากๆเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีท่าหนีเลยนะ คือถึงแม้มันจะมีบางท่าเนี่ยสามารถหนีได้เนี่ย แต่มันก็ไม่ได้แบบหนีฉีกหรือว่าหนีแบบ ไปแบบ หนีหายเลยทำให้เราโล่งอย่างนี้ คือถ้าเกิดเราเจอแบบพวกตัวอะไรที่มันรบกวนแน่นๆเนี่ย ผมบอกเลยตัวนี้แพ้ทางแล้วไม่สามารถเล่นได้เลยนะ อืม ก็ เป็นไงกันบ้างตอนนี้สามารถคอมเมนต์ได้ แต่ผมบอกเลยนะข้อดีมันจริงๆอ่ะสามแต้มเนี่ยผมยอมรับเลยว่าข้อดี แต่ข้อเสียมันก็คือ มันเล่นโซโล่ไม่ได้ครับ ผมบอกเลยต้องเล่นกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ประสานงานกันดีถึงจะเล่นได้นะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ